สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสนะครับ เราจะมาทำกับข้าวกินกันเช้าๆนะครับ คือต้มยำไก่นะครับ ต้มยำไก่ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเนื้อไก่นะครับ เมื่อเช้านี้ไปซื้อเนื้อไก่มา กิโลกว่าๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แถมเครื่องในมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีใบตั้งโอนะครับ ใบตั้งโอ แล้วก็มีผักชีนะครับ นี่ผักชีนะผักชี แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก นะแล้วมีรสดีนะครับ มีรสดี <coughs> มีใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด มีมะนาวนะครับ เราจะบีบ เพราะเราใช้มะนาวนะครับ ไปด้วยนะครับ แล้วก็มี ตะไคร้นะครับ ตะไคร้หัวหอม นะครับ หัวหอม
ค่ะ
แล้วก็ข่านะครับ มีข่าด้วย นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของที่เราเตรียมไว้นะครับ เราเตรียมไว้ แล้วก็ส่วนน้ำปลาหรือเกลือ น้ำปลาจะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ เกลือ แต่ส่วนมากที่ที่ทำกับข้าวกันส่วนมากเราจะใช้เกลือนะครับ นะครับ จะใช้เกลือ นะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่เราเตรียมนะครับ สิ่งที่เราเตรียมทั้งหมดนะครับ มะนาวนี่เดี๋ยวเราก็ผ่าซีกนะครับ ต้มยำไก่นี่ เป็นอาหารยอดฮิตอีกชนิดหนึ่งของคนไทยเหมือนกันนะครับ นอกจากต้มยำกุ้งแล้วนะครับ มันก็มีต้มยำไก่ ต้มยำปลา ต้มเนื้ออะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่ทำกินง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปตามอย่างตามภัตตาโกงภัตตาคาร ตามห้องอาหารชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเวลาเรามากินแล้วเนี่ยก็มันก็พอๆกับที่เราทำนั่นแหละครับ เผลอๆก็ ที่เราทำเองอร่อยด้วยนะครับ เพราะเราสามารถใส่เครื่องปรุงได้ตามใจชอบนะครับ ตามใจชอบ นะครับ ดังนั้น ไอ้เรื่องพวกนี้นี่ มันอยู่ที่ เทคนิค อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ในการทำอาหารนะครับ การปรุงอาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าคนที่มีฝีมือนี่ ยังไงก็อร่อยนะครับนะครับคนมีฝีมือยังไงก็อร่อย ไก่นี่เราซื้อมาแล้วก็มาล้างให้สะอาดนะครับ ถึงแม้ว่าที่ ที่เขามามาขายเขาจะล้างแล้ว แต่เราต้องมาล้างอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อความสะอาดนะครับ เพราะบางเจ้านี่เขาใส่สารเคมีลงไปนะครับ เพื่อให้ไก่มันอยู่ยืนยาวทั้งวันนะครับ นั่นเรา ในฐานะที่เราเป็น คนกินอาหารนี่เราต้อง มาล้างให้สะอาดนะครับสำคัญที่สุดคือทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคโรคระบาดประเภทที่ว่า เป็นแล้วหายยากด้วยนะครับนะ หรือไม่ก็เป็นแล้วหายยากนะ อันนี้มะนาวพันธุ์พิจิตรลูกบลุม เนี่ย เปลือกมันหนาเนาะไอ้มะนาวพันธุ์พิจิตรอืม
อืมเนี่ยต้นนี้แหละต้นนี้ไม่สวยต้นเนี้ยเปลือกหนา
ใช่ใช่
อยากตัดทิ้งจังเลย
อย่าไปตัดมันปล่อยไว้เวลาไม่มีกินเดี๋ยวบอกเผื่อมันแปรสภาพ
ไม่แปรแล้วมันก็พันของมัน
ก็อย่าไปตัดทิ้งเลย อ้าว เตรียมพร้อมแล้ว โอ้โหนี่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลยเนี่ย รอแป๊บรอแป๊บ
อะไรเนี่ย
ทำกับข้าว
มะนาว
ต้มต้ม
ต้ม
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่ค่ะ
ต้มยำไก่
ใช่ต้มยำไก่ไปซื้อมาเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวต้องปลาร้า ฮะ
ร้อยสามสิบห้าบาทไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย ต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปก่อน หลังจากที่เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็นำไก่มาใส่ลงในหม้อนะครับ
ใบมะกรูดหนึ่ง
นี่ค่ะที่แบบ
ใส่อย่างนี้นะ
อืม
จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไปทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ช้อนไอ้เปลือกนะครับสีขาวๆน้ำขุ่นๆออกนะครับเพื่อให้น้ำมันขาวใส กินแล้วก็สดชื่นรื่นรมนะครับเห็นเขาทำไอ้นี้ด้วยต้มไว้ด้วยนะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันเขาถามเอาแบบต้มหรือแบบสดบอกแบบสด เขาว่าต้มเนี่ยเขาไว้อะไรว่าเขาทำบุญเหรอ ผมก็บอกเอาแบบเป็นตัวสดๆนี่แหละจะพาไปทำกินเอง กลิ่นหอมขึ้นเลยเว้ย กลิ่นเครื่องปรุงอะนะ หอมขึ้นมาแบบเลยอะ
ยังไม่หอมดีต้องเอานี่ไอใบมะกรูดใส่มันจะหอมกว่านี้
ฮะ เดี๋ยวพอพวกนี้ใส่มาอีกนะ
ใบมะกรูดใส่มันจะหอม
เดี๋ยวใบมะกรูดใบตั้งองตั้งโอใส่ไป ตอนนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน
อย่างเงี้ยไปฉีกใหม่เนี่ยเยอะแยะ
อ้าวหลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับแทนน้ำปลา
ยอมเนี่ย เนี่ยก็พอเนี่ย
ฟองทำให้ ฟองคาวมันคาว
ช้อนฟองทิ้งก่อน
ฟองทิ้ง
ช้อนทิ้งก่อน ไม่พอดีไม่ใช่เค็มพอดี
เค็มเค็มแล้วใช่ไหม
กินทุกอย่างมันพอดีแล้วอ่ะผมก็บอกไม่ถูกหรอกเพราะมันกลมเขาเรียกกลมกลมอ่ะ รสกลมกลมนี่เราบอกไม่ถูกหรอก เพราะมันทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มมันพร้อมอยู่ในตัว
อืม มีดไปไว้ที่ไหนแล้วตะกี้
นี่ไง เรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว